สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับผัวเมียพลิกผืนนาเพาะกล้วยไม้ ตัดดอกขายโกยเงินเดือนละแสนหลังโทรถามเพื่อนนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่านครพนม ปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกพันธุ์กล้วยไม้สองผัวเมีย พร้อมเพาะขยายพันธุ์กล้วยไม้หลายสายพันธุ์อย่างเป็นล่ำเป็นสันในพื้นที่อำเภอเมืองนครพนมจำนวนกว่า หนึ่งแสน หน่อประมาณ สามแสน ต้น บน บนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่นะครับจำนวน ยี่สิบสอง ไร่ หลังลองผิดลองถูกและใช้วิธีโทรศัพท์สอบถามเพื่อนมานาน สาม ปี จนผลผลิตบานสะพรั่งโต้ลมหนาว ตัดดอกขายก่อนวันโกนและวันพระทำเงินเข้ากระเป๋าเดือนละ หนึ่งแสน บาท นายกฤษ ภากูลสุสถิตนะครับอายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของสวนนาคาฟาร์ม เลขที่ ห้าสิบห้า บ้านซอง หมู่สี่ ตำบลนาลาดควาย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม กล่าวว่าเดิมทีตนมีอาชีพทำโรงงานกาม กาเมนตัดเย็บเสื้อผ้าย่านตะปูนะและนางอรพินแพงดี ภรรยาอายุ สี่สิบสาม ปี พื้นเพเป็นชาวบ้านซองโดยกำเนิด บิดามารดาของภรรยามีที่นาอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวเนื้อที่เจ็ดไร่ ตนและภรรยาไม่อยากเห็นพ่อแม่พ่อตาแม่ยายต้องเหน็ดเหนื่อยจากการทำนาครับกลัวลำบากจึงปรึกษากับภรรยาตัดสินใจนำเงินจำนวนหนึ่ง มาซื้อผืนดินละแวกใกล้เคียงเพิ่มสิบห้าไร่ตกไร่ละ สองแสน บาท เพื่อพลิกผืนนาเพาะปลูกกล้วยไม้ หวังเน้นตัดดอกขายสร้างรายได้นะครับเจ้าของสวนนาคาฟาร์มกล่าวต่อว่า หลังไปนอนที่รีสอร์ทฟาร์มกล้วยไม้แห่งหนึ่งของเพื่อนที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมตื่นเช้าขึ้นมาพบเห็นกล้วยไม้บานสะพรั่งสวยงามจึงปรึกษาเพื่อนคนดังกล่าวและลงมือปลูกมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าห้า โดยสั่งเสาคอนกรีตหมื่นต้นสแลนสลิงรวมทั้งพันธุ์กล้วยไม้จากรีสอร์ทดังกล่าวพร้อมคนงานสิบคนลงมือปลูกสร้างโรงเรือนเนื้อที่สิบไร่ วางระบบขุดร่องน้ำและบ่อพักน้ำใช้เวลาสร้างหนึ่งปีจึงแล้วเสร็จปัจจุบันมีพันธุ์กล้วยไม้กว่าสามร้อยแถวแต่ละแถวยาวรวมร้อยเมตร หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบห้าปีระบุว่า ปัจจุบันมีพันธุ์กล้วยไม้ที่ปลูกในสวนแห่งนี้รวม สี่สีนะครับได้แก่สีม่วงบอมสีชมพูกรีนพิงค์และสีขาวเดิมมีสามสี ก่อนที่จะปลูกสีชมพูขาวฮันนิ่งนะครับเพิ่มล่าสุดใช้หน่อที่เพาะเนื้อเยื่อเมื่อต้นโตเต็มที่แล้วจะใช้ต้นฉีกที่แยกออกจากหน่อมาขยายพันธุ์เอง เพิ่มจนเต็มพื้นที่นะครับ ต้นฉีกที่แยกออกจากหน่อมีข้อดีคือโตเร็ว ส่วนหน่อจะโตช้าก่อนนำมาปลูกใส่เปลือกมะพร้าวรดน้ำช่วงเช้าเวลาเดียวด้วยสปริงเกอร์ที่ต่อรอบสวนสวนทุกระยะสองเมตรนะครับ มีบ่อน้ำธรรมชาติเนื้อที่ห้าไร่ ข้างสวนและขุดบ่อดินสองบ่อ สองบ่อใหญ่นะครับ กล้วยไม้ที่ปลูกจะชอบอากาศร้อนชื้น โรคศัตรูพืชที่พบคือเพลี้ยไฟ เพลี้ยกระโดด หนอนเขียวและหอยที่ไต่กินยอด และใช้ยาและสารเคมีกำจัดในฤดูฝน ซึ่งจะไหลลงบ่อพักโดยไม่ให้ไหลลงสู่นาของชาวบ้าน หลังผ่านมา สาม ปี สามารถตัดดอกขายเฉลี่ยวันละ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม ตกราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ช่อเล็กและช่อดอกใหญ่ แล้วแต่ราคาขึ้นลงตามท้องตลาด ที่ผ่านมาพบว่าอิงราคาจากปากคลองตลาดที่กรุงเทพ ปัจจุบันตนวิ่งเข้าหาเจาะลูกค้าตามตลาดสดเอง คาดว่าต่อไปอาจสามารถกำหนดราคาสู้กับพ่อค้าปากคลองตลาดได้สบายๆหลังพบว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์มามาก จนผลิตแทบไม่พอส่งขาย ซึ่งจะตัดช่อดอกก่อนวันโกนและวันพระ โดยตนจะขับรถส่งถึงมือแม่ค้าเองทุกรายนะครับ ก่อนมีพ่อค้าแม่ค้ากระจายผลิตส่งตามอำเภอรอบนอก นายกิตระบุนะครับ เจ้าของสวนมือใหม่ กล่าวตอนท้ายว่า กล้วยไม้สีที่นิยมมากที่สุดคือสีม่วง ขายดีเพราะนำไปไหว้พระและปักแจกันหิ้งพระ รองลงมาสีขาวนำไปจัดงานแต่ง หรืองานศพที่สวนแห่งนี้จะขายส่งตกกำละหรือหนึ่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ทำรายได้เฉลี่ยสัปดาห์ละ สามหมื่น บาทต่อเดือนประมาณหนึ่ง อนาคตตลาดใหญ่มองว่าจะสามารถส่งออกไปลาวเวียดนาม และจีน สู้กับพ่อค้าที่ปากคลองตลาดได้สบายๆ ที่ต้องใช้เวลาขนส่ง หนึ่งถึงสอง วันจนลูกค้าพูดชมปากต่อปากว่ากล้วยไม้ที่สวนแห่งนี้สด ขึ้นหิ้งพระวันนี้ชมวันพระหน้ายังไม่เหี่ยวเลย ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายภาพไม่ขาดสายนะครับ